วันนี้ลูกค้ามาซื้อรถแล้วเขาก็มัดจำซื้อรถแล้วไปส่งที่ไหนนะออยไปส่งรถไหนวันนี้
วันนี้ส่งสองที่ที่แรกคือกระสังคือ
อ่ะไม่หน่อยอ่ะ วันนี้ส่งไหน
ส่งสองที่พี่วันนี้
อ๋อส่งที่
อ่าคันแรกกระสังครับคันที่สอง
กระสัง กระสัง
อ่าที่ห้วยแถลง
อ่าก็คือลูกค้ามัดจำยัง
มาจำไว้แล้วสามพัน
เออต้องต้องต้องบอกก่อนนะครับบางคนเฮ้ยพี่โอมทำไมต้องมัดจำเพราะว่าเวลาลูกค้าแบบจะจองแบบปากเปล่าเงี้ยเนาะเราบอกว่า
เดี๋ยวก็มาเอาเดี๋ยวมาเอาเสร็จแล้วก็
อืมสรุปไม่มาเอาแล้วคราวนี้แล้วเราก็เบิกของมาทำให้แล้วเนี่ยอ่าเราก็จะเสีย
หาย ใช่แต่แต่แต่มันมีอยู่เคสหนึ่งนะพี่ที่ว่าเดี๋ยวผมมาเอาพี่เอาโอเคเราก็ไปเบิกของมาทำรถรอแต่พอถึงเวลาลูกค้ามันมาเอา
เออ ไม่มาเอาอย่างเงี้ยก็เลยนี่แหละเหตุผลที่ผมว่าเอ้ยต้องเก็บมัดจำหน่อยนะครับสองพันสามพันอะไรก็หนึ่งพันแล้วแต่นะผมว่าบางทีลูกค้าว่าพี่โอมใส่ชิ้นนี้หน่อยใส่ล้อนี้หน่อยเราทำให้นะแล้วไม่มัดจำเราก็เราก็โอเคเราง่ายๆชิวๆไงก็ให้น้องเขาสรุปว่าไม่มาเอามันก็
ใช่ก็เลยต้องเก็บมาจำก่อน ใช่มันก็จะเป็นอันนี้ไปมันก็จะเสียแรงเสียค่าอะไรไป
อ่า อ่าอ่าเราก็เสียไปอย่างงี้เนาะแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งลูกค้าล่าสุดเลยมาซื้อรถร้อยสิบเลยมัดจำอ่าทางเพจเลยติดต่อมามัดจำอ่าสามพันบาทแล้วคราวนี้บอกว่าจะมาเอาสิ้นเดือนสรุปว่าเลยสิ้นเดือนไปประมาณสิบ
อ่าฮะ
สิบห้าวัน
คันนี้เนี่ยเลยนี่
ก็ นั่นแหละคันตรงนั้นแหละนั่นแหละก็เลยสรุปว่าลูกค้าโทรว่าพี่โอมครับผมไม่เอานะครับผมผมขอมัดจำคืนได้ไหมครับผม
ใช่ไหม เฮ้ยไม่ได้
ผมต้องบอกก่อนนะผมไม่ได้ใจร้ายหรืออะไรนะครับผมเพราะเหตุผลที่ผมเก็บมัดจำไว้ก็คือเวลานั้นเราจะเก็บรถไว้ให้ลูกค้าเลยว่าผมจะไม่ขายเพราะว่าบางทีลูกค้าคนอื่นมาดูคันนี้จะซื้อคันนี้คันที่น้องเขามัดจำเราก็จะบอกว่าอ๋อคันนี้มัดจำแล้วนะครับผมไม่ขายไม่ขายเรา
อืมเพราะว่าเราเราล็อกคิวไว้แล้วอ่ะ
แล้ว เราล็อกไว้แล้วไงคือคราวนี้พอน้องเขาบอกว่าเฮ้ยพี่โอมจะขอมัดจำคืนไหมคือผมผมจะต้องหักมัดจำนี้นะเพราะมันทำเอาจริงในเรื่องธุรกิจแล้วมันทำให้เราเสียโอกาสเนาะเวลาเราจะขายอะไรแทนที่จะได้ขายสรุปจะให้ขายให้คนอื่นอะไรเงี้ยแทนจะได้ขายสรุปไม่ไม่ได้ขายเงี้ย
ใช่ ใช่
ก็ต้องต้องเรื่องเรื่องมัดจำอย่างเลยอธิบายให้ฟังไอ้ซอปอก่อนจะไปนี่แหละป้าเดี๋ยววันนี้พี่จะไปซื้อรถแหละ พอดีปกติอ่าอยู่ร้านเองเนี่ยเองเปิดร้านทำรถทำอะไรใช่ไหมเออ พอดีแหละก่อนจะกลับบ้านกับอะไรก็เดี๋ยวพี่พาไปดูรถหน่อยเช็คสภาพรถช่วยหน่อยแบ่งหน้าที่กันหน่อยก่อนจะกลับบ้านเนาะพอดีมีน้องคนหนึ่งเขาติดต่อมาพี่โอมอยากจะขายรถอีกแล้วร้อยสิบ
ร้อยสิบเต็มล้าน
ร้อยสิบ
โอ้โห
เต็มล้านเลย
จะ
ล่าสุดเซอร์บิโก้เขาจะขายมาพี่โอ้โห
วันนี้เพิ่งวันนี้เซมิโกมา
เฮ้ยแต่สภาพเนียนพี่อยู่หลังท
เนี่ยนะ
ที่ส่งรูปไปอ่ะ
วิกินเลย
เอาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปดูเดี๋ยวค่อยดูแต่ไปดูร้อยสิบก่อนเพราะว่าอันนี้เขาบอกว่ารถเชงเลยต้องขับให้ดูหน่อยด้วย
รถเชงเลยเหรอพี่
บางเฮ้ยไม่เห็นไอ้ซอปอขับเลยมาเป็นเด็กขับได้ไงวะไปเดี๋ยวพาไปดูรถอันนี้ก็ท่ออะไรก็เดี๋ยวให้แอดออยเอาไปเอาไว้ข้างในก็ได้
โอเคพี่
ไปโอเคแล้วเฮ้ยจะบอกเรามีท่อพวก อะไรที่เป็นของแท้อะไรเป็นมือสองมีขายนะเนี่ยท่อมือสองขายใส่
สองจังหวะก็มี
เค อาร์ พวกอะไรเนี่ยมีขอปั๊มแท้อะไรเรามีอะไรแท้มาซื้อขายเราได้เราแลกเปลี่ยนซื้อขายของที่เป็นของแท้นะไปโอเคพาไปดูรถ
ใช่
เขาบอกว่าซอยนี้รถตรงไป บอกว่า อยู่ใกล้ๆวัด หรือว่าอยู่วัดยังไงกันแน่วะโทรถามดิ เดี๋ยวพี่ว่าน่าจะ ตรงตรงตรง มึงเคยมาแถวนี้ไหม
นี่เลยพี่บ้านบ้านน้องหัวลิง
เดี๋ยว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 ตรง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 
นี่เลย
ตรงตรงก็วัด เดี๋ยวเดี๋ยวนี่น่าจะวัดนี่แหละเรา งงมานัดเจอกันที่วัด หรือว่าเป็นเด็กวัดวะ เฮ้ย
แบบบุญรอดหรือเปล่าพี่
เออพ่อบุ
รับตรวจ
ใช่ใช่พ่อบุญรอดก็เคยไปอยู่วัดเหมือนว่าเด็กวัดแบบ แบบว่าไปบิณฑบาตแบบไม่ค่อยได้ช่วงนี้ใช่ไหมไม่ค่อยมีได้กินข้าว
เราจะขายรถวัด
ก็เลยจะขายรถเอ่อที่หลวงพ่อซื้อให้ตอนเวลาไปขับรถไปเรียน เนาะ
ไหนพี่ซอยไหนครับ
น่าจะซ้ายนี่แหละ
นี่นะ
ซ้ายนี่ นี่วัดนี่แหละชัวร์
นี่ขาวขาว
เองเองแพนกล้องมาดู นี่ เห็นไหมล่ะ
เห็นพี่
ใช่
นู่นบนนั่น
ใช่ล่ะ
รู้ไวบุญรอดอยู่นะ
โอ้โอ้ สวยเนาะ อืมอืมอืม มาหาจอดแถวๆนั่นแหละถามหลวงพ่อดูว่าใช่วัดที่เด็กวัดจะขายรถไหมครับ โอ้อันนี้เขาเรียกว่าวิหารอ๋อใช่ใช่ครับใช่พอดี นัดอ่าลูกค้าเขาว่าจะมาขายรถเขาว่าให้นัดตรงวัดอู้ วิหาร ไอ้ข้างกี่ปีแล้วเนี่ย
หลายปีแล้วจะสิบปีได้แล้วไง
ฮะ จะสิบปีแล้วครับโอ้ ไปเรื่อยๆอย่างนี้ใช่ไหมผม อืม ดูฝั่งนี้ฝั่งนี้ มารอรอลูกค้าเอารถมาขายก็เลยพาเดินชมวิวหน่อย อืม ไหนก็มา วัดแล้วเนาะก็ขอพรขออะไรเนาะ
ทำบุญ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะก็คือก่อนหน้านี้ก็เกิดแต่เรื่องแต่ราวเนาะมีแต่ปัญหาเนาะชีวิต
ใช่
ก็มาวัดไหนก็ได้จิตใจ ให้สงบเลยเนาะ
ครับ
อืมฮะ
แล้วก็จะแข่งรถแล้วพี่
แล้วก็จะแข่งรถอีกแล้วนะอืมเขาทุกครั้งนะที่เวลาสังเกตเวลาเวลาคนจะแข่งรถหรืออะไรเขาจะมีการ
ต้องต้อง เขาต้องมีเส้นไหวพี่
มีเส้นไหว้เนาะ
ใช่ครับแล้วก็เวลาไปซ้อมรถที่รถก็ต้องเส้นไหวเลยพี่ขอเจ้าที่เจ้าทางนี่
อืม อ๋อต้องมีการเส้นไหว้ อ๋ออ๋ออ๋อ
น้ำแดงเก้าขวดวิ่งเก้ารอบ
เฮ้ย
สวยพี่
เย็นแบบว่าเหมือนแบบเปิดพัดลมเลย
เขาเปิดอยู่สิพี่
เอา เอาก็เปิดจริงๆ
สวยพี่
เป็น ก็จะมีบอก พญาสุวรรณ
วันปีเกิดหรือเปล่าพี่
นาคราชอืม พญา ทรงนาคราชอ๋อ เฮ้ยมีเนี่ย
ลูกเกลียวมรกต
ลูกแก้วมรกตหรือเปล่าใช่ไหม อืมเฮ้ย รู้สึกเหมือนแบบ เหมือนมีคนอยู่ข้างๆเลยเดินเดินมันปั้นคือแบบปั้นออกมารูปท่านแบบได้สวยเนาะแบบมีเหมือนแบบเดินผ่าน หัวมีมังกรด้วย อืม แต่ก็ยังไม่เสร็จนะครับผมก็เขาว่าสร้างมาเป็นสิบปีแล้ว เฮ้ยได้ยินมันเสียงรถมาแล้วเปล่า เฮ้ยน่าจะมาแล้วนะ
ใช่ไหมพี่
ไปไหมน่าจะใช่ โอ้ ตรงไหน ฮะ โอ้ สิ่งเดียวเนาะ อ้าวหาย อยู่ตรงไหนเนาะ ฮัลโหล อ้าวไม่รับสาย อยู่ไหนเนาะหน้าวัดเหรอ หรือว่าจะบอกว่าคนละวัด <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อก็นี่ดิ นู่นประตูนู่น ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยว คนละวัดดิ
เดี๋ยวว่าพี่
เออ หามเลยคนละวัด หามเลย อันนี้วัดตรงหัวลิงที่เราดูป้ายแหละ ไอ้ตรงหัวลิง โอ้ อ๋อคนละวัดนะครับผมเอ่อต้องต้องไปอีกวัดหนึ่งครับผมก็ ไม่ได้บอกกันนะว่าวัดตรงไหนเว้ยผมก็เดาแล้วน่าจะวัดตรงนี้ หามเลย โอเคโอเคกำลังไปพี่มาคนละวัด <laughs> นี่แหละ วัดสว่างอารมณ์ อืมนี่ให้เจอหลวงพ่อพอดี ครับเฮ้ยถามไปใกล้ๆแกนะ อ่าหลวงพ่อครับผมหลวงพ่อครับ พอดีผมมาหาเด็กวัดนะครับอยู่ตรงไหนครับผม พอดีเขานัดดูรถนะครับ ไปตรงไปเลยใช่ไหมครับผมอ๋อหอมครับครับ อ๋อ ที่ไหนได้เด็กวัดจริงๆเลยว่ะ
คันนั้นหรือเปล่าพี่
อืม
ไม่มี
ไม่ใช่เขาทักบอกว่าเป็นอันนั้นมันไม่ใช่เวฟเลยว่าเวฟ มองดูดู เด็กวัดคือมีรถขาย แมน เออรถผู้ใดเนาะรถหลวงพ่อบ่ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนู่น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 มีเงินคันนั้นในรูปนี้ซูมเห็นไหม ใช่แล้วเลี้ยวเลี้ยวไปเลี้ยวไป เฮ้ย เห็นไหมมิน
เห็นอยู่พี่
เฮ้ยทรงเชงเลยวะนะ จบเลยนี่ไม่ต้องไปทำอะไรต่อเลยเนี่ยเนาะโอ
แบบสิบ้โลพี่
ทำรถแข่งแล้วโอ้ ซื้อรถไปนี่ตั้งไอ้รอบแรกเหมาห้าคันก็ไปถอดอะไรเอาใส่รถแข่งหมดว่ะ งานด่วนต้องทำงั้นแหละอุ้ย ว่าหมอนี่แน่นอนว่ะ อ๋อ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  อ๋อนี่สวัสดีครับสวัสดีครับใช่เราไหมที่ติดต่อมา อ๋ออ๋ออ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่จอดรถอะไรตรงนี้น้องบัตรดิ
เมนเลยพี่
อะไรนี่
เมนลุ
เมนคืออะไรเผาศพเอ้า
ที่บอกว่า
นี่มาจอดอะไรตรงนี้ <laughs> เออเออเฮ้ยเป็นเด็กวัดอยู่นี่เหรอ อ๋ออ๋ออ๋อขอพี่ขออนุญาตถ่ายคลิปไปเด้อ โอ้โอ้เอาเอา อื่นตั้งเยอะตั้งแยะเองมาจอดอะไรตรงนี้วะ
รถขาตั้งไม่มีเลยพี่เดินมาจอดนี่
อ๋อแล้วไม่มีขาตั้ง
ใช่ครับ
เดี๋ยวอันนี้ตรง เขาเผาศพเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ โอ้โห บังเบงเนี่ยกูนี่ โอ้โอ้อ่ะโอเคถือว่า เด็กวัดพาถ่ายก็ ขออนุญาตหลวงพ่อไหมล่ะหรือได้เลยเอง
ได้เลยครับ
ได้เลยเนาะอ๋อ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 โอ้ทำไมจะขายเหรอครับเนี่ย
ครับ ก็ มัน ไปไปไหนมันลำบากอะพี่เป็นนู่นเป็นนี่
อืม
ตำรวจก็เยอะ
อ๋ออย่างนี้ถูกใจแบบ พี่พี่ตำรวจเลยนะเห็นเนี่ยโดนโดนแน่นอนใช่ไหมโดนไหม
โดนครับโดนเยอะนะครับ
ผลใจด่านตัวเลยเนี่ยอืมแล้วทำสีเมนกับสีรถนี่เหมือนกันเลยเว้ยด้วย เออ
ที่มันบอก
เออเอาเอา ก็ไม่มีขาตั้งอะไรเนาะ
ครับ
อืม อ่ะอ่ะไหนไหนคุณจุงเจฟังเสียงเลยหน่อยแล้วกัน
อยู่นั่นครับพี่
แล้วเราเราจะเทสอะไรยังไงเนี่ยตรงนี้ได้เลยไหมเนี่ย ก็หลวงพ่อเขา เองให้พี่เทสได้ไหมฟังฟังเสียงอะไรเอาเนาะสป
นะครับครับ
อืมพอฟังทรงฟังเสียงหน่อยสักหน่อย
สตาร์ทมือครับพี่
สั้นมือด้วย
ครับ
อืม ห้าสามสตาร์ทมือใช้ได้ โอ้
เงียบ
ฮะ
เงียบเลยว่ะ
เงียบอยู่เนาะ อืม ฟังฟัง
เงียบดูพี่
เครื่องอะไรเนาะจบเนาะจบไหมเครื่องเราเรา
จบครับ
ทำมานานยัง
ทำได้แค่สองสามเดือนนะพี่
อ๋อแล้วไม่ได้ขับเลย
ทำ ครับ ทำมาอู่ครั้งแรกทำอู่อันนี้ครับอันนี้อู่
อืม
หนุ่มน้อย
หนุ่มน้อยครับครั้งที่สองไปช่างแคปแคปอยู่สี่แยกกระสังครับพี่ตรงไปอีกครับ
อืมอืมอืม
ขายรถหรือเปล่า
ใช่ที่ขายรถครับหมดไปห้าพันห้าพี่เครื่องเฉพาะเครื่อง
อ๋อเพิ่งทำเครื่องมาหมดห้าพันห้า
ครับ
อ๋อทำเสร็จนี้เราขายเลย
ใช่ครับครับ
เราจะได้รถไหนใช้กันเนี่ย
ก็ไม่มีครับมีรถตาซื้อมาไว้อยู่ครับไว้ใช้ครับ
อ๋ออืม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  เอางี้เดี๋ยวลองขับดูหน่อยนะอืมอืมเพราะว่าเวลาจะซื้ออะไรต้องเช็คดีๆไม่ใช่แบบเฮ้ยลองเกียร์ลองอะไรอ่ะเม่นเดี๋ยวเองขับหน่อยเดี๋ยวเองขับรอบเมนสักสามรอบ
ครับ
ลองดู
ได้พี่
แต่คลัตช์แต่คลัตช์มันแข็งครับพี่เขาใส่
ถ้าตายถ้าตายก็
เฮ้ย
แผ่นกดคลัตช์แข็งโพด
อ๋อ
คลัตช์มันแข็ง
เอาลองลองดูเมนลองดูสัก
กดเกียร์มันแข็งครับพี่
โอ้
ใช่
โอ้ เดี๋ยวให้มาลองขับรอบสักสามรอบดูเอากงกลางให้มันได้ขับทุกเกียร์นี่เนาะ
ครับ
เมื่อกี้กี่รอบแล้ว
รอบสามรอบ
อันนี้รอบที่สาม อ่าอ่าอ่ามามาครบสามรอบครบทุกเกียร์ไหมนี่ครบทุกเกียร์ ครบยัง เอออ่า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 โอเคไหมแค่ ได้อยู่เนาะ
ได้พี่
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วแล้วทำไมถึงจะขาย ทำไมถึงจะขายกันนี่
ไม่มีตังค์ใช้เลยครับ
อืม อ๋อ แล้วข้าวอะไรไม่ได้จะใช้ตังค์อยู่นี่อยู่นี่ก็กินข้าวกินอะไรฟรีแล้วดิ ดิบอกนะว่าข้าวไม่พอ
ไม่พอครับ
ข้าววัดไม่พอ
ครับ
เอาให้มาด้วยนะพี่
อ๋อ
พอเยอะ
แล้วจะต้องเอาข้าวให้หมาแล้วก็ต้องเอาให้เรากินใช่ไหม
ครับ
เข้าใจป่ะไม่นึกว่าพี่คิดว่าแบบอยู่วัดแล้วแบบจะไม่ต้องใช้เงินอะไรมากมายนะอ๋อนี่นี่เราแย่งข้าวกับหมากินนะ เท่ากับเราก็ต้องตอนนี้ แย่งข้าวกินกับหมาเนาะ
ครับ
โอ้ น่าเห็นใจป่ะ แล้วแล้วหน้าที่เราเด็กวัดนี่เราทำอะไรอยู่นี่บ้าง ปกติทำอะไร
กวด กวดวัดเนี่ยครับกวดใบมงใบไม้ครับ
อืม เราเราไม่มีรายได้เลยใช่ไหม
ไม่มีครับ
อืมแล้วได้เงินจากไหนแต่งรถเอา
รถเป็นของ พ่อ
คือคือรถคันนี้เป็นของพ่อเอาเรามาใช้
ครับผม
แล้วเราได้เงิน อ่าจากไหนมาแต่งรถ
ก็ พระให้บ้างอะไรให้บ้างครับ
อ๋อหลวงพ่ออะไรให้เวลาเราไปทำความสะอาดหรือว่า
ไปเก็บ ใช่ครับ
อ่าไปช่วยไปช่วยงานวัดก็ได้
ใช่ครับ
มาเดี๋ยวเรามาคุยเรื่องราคาเลยแล้วกันเนาะว่า สภาพแบบนี้เอาจริงก็เคยดูคลิปพี่เนาะ
ครับ
ซื้อขายก็มีแบบต่อราคากันบ้าง
ครับ
เราพอใจเราก็ขายเราไม่พอใจก็ไม่ต้องขายก็ได้
ครับผม
อืม คือเราเปิดราคามาเลยตามสบายเราอยากขายอะไรประมาณเท่าไหร่ถ้าพี่ต่อว่ามันอ่าเยอะไปเราก็ลองขอขึ้นมาดูเนาะ อ่ะสภาพนี้เนาะ
ครับ
เอาจริงๆเลย พี่ก็มีราคาในใจของพี่แหละ แต่พี่ก็คิดว่าเราก็ต้องมีราคาที่เราอยากขาย พี่อยากให้เราลองว่าราคามาดูว่าสภาพนี้เราจะขาย เท่าไหร่ อยากได้เท่าไหร่
อยากได้สักสองหมื่นนะพี่
สองหมื่นบาท
ครับ
เองว่าไง เองว่าแพงเอาจริงนะ พี่พูดตรงเลย เราเราจะเปิดมาอะไรก็แล้วแต่เราเราอาจตั้งสามหมื่นแล้วมันขึ้นแล้วแต่เรา มันขึ้นขึ้นอ่าแล้วแต่เราจะเปิดมาเราอยากขายเท่าไหร่แต่ว่าสำหรับพี่เป็นพ่อค้าเนาะ
ครับ
พี่ว่า แพง แพงเลยแหละ
ครับ
แบบ พี่ลอง ต่อดูหน่อยได้ไหม ว่า สภาพนี้เอาจริงๆเลยพี่รู้ว่าเราทำมาหมดเยอะเลย แต่ถ้าพี่จะเอาไปขายต่อ หรืออะไรเนี่ยมันมัน มันไม่ได้หรอกถ้าเราสองหมื่นเขาก็ไปเล่นร้อยยี่สิบห้าอะไรอย่างเงี้ยก่อนนะ เรทสองหมื่นเนี่ยได้ ร้อยยี่สิบห้าเลย อืม อ่ะ พี่ให้เลยเอา สภาพ สี อืม เอาไป อืม หมื่นหกไป
ขออีกหน่อยได้ไหมพี่ ขออีกหน่อยได้ไหมครับ
อืม เอาเราลองว่าเราอยาก ขอสักเท่าไหร่ลองลองลองดูพี่เข้าใจนะว่าเราร้อนเงินแหละอยากใช้เงินเอาลองลองบ้านมาหน่อยอยากได้เท่าไหร่
อยากได้หมื่นแปดครับ
บอกตรงเลยพี่พี่ไม่ได้แบบคิดคนเดียวอันนี้ก็ทีมงานเขาก็รู้กันอยู่เลยว่า ร้อยสิบ ราคานี้ มันสูงจริงๆ
ครับ
ถ้าเราเล่นรถเราก็ พี่เข้าใจนะว่าเราทำมาหมดเยอะเอาแต่งทำเครื่องมาห้าพันห้า
ครับ
แต่งสภาพเก็บทรงเนี่ยก็มี หลักห้าพันอ่ะมีห้าหกพันอ่ะ อืม อีกหน่อยได้ไหม ลองไหมพี่อันนี้เราอยากได้หมื่นแปดนะ พี่ต่อคำเดียวขาดขาดจบเลย หมื่นเจ็ด หมื่นเจ็ดเอาเลยแต่ว่าถ้าหมื่นแปด พี่ ก็ ไม่ไม่ไหวเหมือนกัน
หมื่นเจ็ดห้าร้อยได้ไหมพี่ ขอผมไป ค่ากินข้าวอะไรบ้างครับพี่
หลวงพ่อแทนแทนที่จะเอาข้าวมาให้ เรากินเนาะดันเอาไปให้หมาก่อน พี่เข้าใจวะเพราะว่ายังไงก็ต้องให้หมากินก่อนแล้วเนาะ
ครับ
อ่ะหมื่นเจ็ดห้าก็หมื่นเจ็ดห้า
ครับผม
อันนี้เอกเอกสารล่ะมา เอกสารเอกสารมีอะไร
มีครับ
ไอ้เม่นจับ เดี๋ยวเดี๋ยว หืม อันนี้คือหน้าเล่ม เอ้า เล่มเหรอเล่มเขียว
ก็รถยังไม่หมดเลยครับพี่เหลือสองงวดครับ
เดี๋ยวเอาอีกทีคือรถคันนี้
ยังไม่หมดงวดครับเหลือ
ยังไม่หมดงวดเหลือกี่งวด
สองงวดครับ
ขีบมาแล้ว
เดี๋ยวไปจ่ายค่างวดอีกสองงวด
เท่ากับเราต้องไปปิดงวดก่อนใช่ไหม
ใช่ครับ
ถึงจะได้เล่ม
ใช่ครับ
อ้าว แล้วเราต้องใช้เงินกี่บาทอะไรไงเราต้องการหมื่นเจ็ดห้าพี่ให้ไปเนี่ยเรา พี่ก็ไม่ได้เล่มไปเด เท่ากับพี่ซื้อรถคันนี้ พี่ก็ยังไม่ได้เล่ม พี่ได้หน้าเล่ม โอ้โห อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้วเราก็นึกว่าเนี่ยว่าพี่ก็เอกสารเราก็บอกว่าครบพี่ก็นึกว่าครบหมายถึง พร้อมโอนเลยอันนี้ถือว่าไม่ครบแล้วเนี่ยนี่ชื่อใครเนี่ย
ชื่อผมครับ
ชื่อเราเองเนาะ
ครับผม
บัตรประชาชนอะไรมีครบแล้ว
ครับ
อืม เอางี้ ไหนๆก็มาแล้วก็อยากได้รถกลับไปแหละ พี่ซื้อให้ได้อยู่ แต่ว่าพี่คงไม่ให้เราไปนี่หรอกไปเนี่ยพี่จะให้เงินเราอย่างนี้ดีกว่าพี่ให้เงินเราไปหมื่นหนึ่งก่อนไป แล้วเราไป ปิดงวด ปิดงวด ได้ไหมปิดงวดเสร็จแล้วเราได้เล่มเขียวมา แล้วก็ค่อยมาเอาเงินเพิ่ม กับพี่
ได้
ได้ไหมอย่างเงี้ย
ได้
พี่เข้าใจนะว่าอยากให้เงินแต่ว่านี้มันเท่ากับไม่มีเล่มอ่ะ พี่เอางี้ โอ้โห เผื่อวันหนึ่งเราไปแจ้งว่าเฮ้ยรถ ผมอ่ะ ขโมยนี้เราก็ไปพี่ก็ไม่ อืมเหตุผลที่พี่ต้องถ่ายคลิปถ่ายอะไรด้วย
ครับ
โอเคไหม
โอเค
พี่ให้เรา มือหมื่นเจ็ดห้าเอาเดี๋ยวพี่ให้หมื่นแปดละอะแต่ว่าพี่จะจ่ายเราก่อนวันนี้หมื่นหนึ่ง
ครับผม
แล้วเราไปปิดงวดงวดแล้วงวดละกี่บาท
งวดละพันหกครับ
งวดพันหก สามพันสอง
ครับ
อืมเท่ากับจ่ายอีกสามพันสองได้เล่มมากี่วันได้เล่ม
เพราะว่าถ้าจ่าย ครบแล้วก็ ให้ไปจัดสภาพครับแล้วก็ไปโอนได้ครับเลยครับ
โหสภาพเอ้าภาษี
ภาษีขาดครับพี่
ขาดเกินเลยใช่ไหม
ครับผม
อันนี้กี่ปีแล้วเนี่ย โอ้เท่ากับจดใหม่เลยเนี่ยมีสองพันแน่นอน ปีสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองโอ้ขาดไปแล้วไม่ได้ต่อภาษี แล้วสภาพนี้ต่อไม่ได้ด้วย เราก็ต้องไปจัดสภาพใหม่ แล้วของเดิมยังมีไหม
มีอยู่ครับ
งั้น เรา ให้ของเดิมพี่ด้วย
ครับผม
อ่าเดี๋ยวพี่ไปจัดเองก็ได้แต่ว่าเราไปปิดงวด โอเคไหม
ครับผม
เราทำอะไรของเราเสร็จแล้วก็เดี๋ยว ไปเอาเงินกับพี่เดี๋ยวพี่ไปจัด ให้มันต่อภาษีได้อย่างนี้ ยังให้ค่อยผ่านกระจกพวกบังโซ่ท่อนี่ก็ได้ไหมนะทะเบียนเหรอป้ายทะเบียน
อยู่ใต้เบาะครับพี่
มีเนาะ
ครับ
อ่าอ่าอ่าขอขอดูทะเบียนหน่อยมา อือถ้าพี่ไม่ซื้อไปเนี่ยเราจะได้เงินไหนใช้เนี่ย
ไม่มีตังค์ใช้แล้วครับพี่
โอ้ ไหนต้องแย่งข้าวกับหมาอีกเนาะน่าสงสาร อืมอืม โอเค สี่สามห้าศูนย์ มา เพื่อค่าอาหารเรา เดี๋ยวพี่โอนให้หมื่นหนึ่ง
ครับ
เนาะ
ครับผม
รู้จักร้านพี่ไหม
รู้อยู่ครับ
ถ้าเสร็จก็ทักมาที่เราคุยกันทางนั้นแหละ
ครับ
เดี๋ยว ก็ไปรับเงินเพิ่มเนาะอย่างนี้ได้เนาะ
ครับผม
โอเคสำหรับคลิปนี้นะผมก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะผมก่อนว่าใครที่ อยากซื้อขายแล้วกันก็บอกให้มันครบถ้าอย่างนี้มันมีหน้าเล่มถ้า อ่ามันเท่ากับเอกสารไม่ครบแต่ว่าถ้าเราคุยกันได้อย่างนี้ก็คือเดี๋ยวผมจะให้เงินไปเอารถผมเอารถไปแล้วคุณไปปิดสมมติแล้วเราไม่ไปปิดนี่ก็พี่ก็จอดเป็นซากก็คือทำอะไรไม่ได้นะครับนี่ก็งานหยาบอีก
ใช่ครับ
อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับผมแล้วก็อีกอย่างนึงครับผมตอนนี้ผมสร้างกลุ่มมาแล้วเป็นกลุ่มซื้อขายเลยซื้อขายรถผมสร้างขึ้นมาก็คือเพื่อ เวลาเราซื้อขายกันเวลาไว้ซื้อขายแลกเปลี่ยนรถหรืออะไรที่เป็นมือสองก็ตามในกลุ่มผมเป็นแอดมินดูแลเลยเช่นเราไปขายรถแล้วเราไม่มีเครดิตเราก็ให้ผมเป็นกลางได้เช่นลูกค้าจะซื้อรถคนนี้คนนี้จะซื้อรถกับคนนี้แล้วคนนี้ไม่กล้าโอนเงินให้คนนี้อ่าก็เดี๋ยวผมเป็นกลางให้ก็เดี๋ยวผมจะดูแลเงินนี้ให้ปั๊บให้คนนี้ส่งรถไปหาคนคนจะซื้ออ่าคนจะซื้อได้แล้วผมจะเป็นคนโอนเงินให้นี่เอง อ่าฮะก็ไงก็ไปติดตามได้ที่กลุ่ม ถอกเจริญพันธุ์นะผมเดี๋ยวผมเอาไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะผมไปสำหรับคลิปนี้ก็เราจบลงแต่เพียงเท่านี้นะผมเพราะว่ามันเริ่มมืดแล้วเริ่มวังเวงแล้วนี่ ครับ วังเวง กลัวแล้วรีบไปดีกว่าปะไปสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับสวัสดีครับไปเดี๋ยวเรารับตังค์